สีนี้บอกเลยหายากมาก ๆ ครับ Toyota Hilux Revo Prerunner 4 ประตู 2.4 E Plus ปี 19 สีเทาดำแท้จากโรงงานตัวพิเศษ E Plus นะฮะได้มากกว่ารุ่นธรรมดาแน่นอนครับ มาทั้งไฟหน้านะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ Daytime Running Light นะฮะ จอกลางกล้องถอยมีให้เรียบร้อยแล้วจากศูนย์นะครับ คันนี้ได้ล้อเดิมโรงงานนะครับ ขอบ 17 นิ้วยางปี 2023 นะฮะ ภายในสภาพเบาะยังตึงยังแน่นกุญแจมีให้ครบ 2 ดอกเลยนะครับ เกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะขับขี่ง่ายแล้วก็นุ่มนวลประหยัดน้ำมันนะครับผม คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆนะฮะจะดูให้ได้ดูสภาพแรกรับก่อนที่จะนำไปเก็บงานนะฮะตรงไหนไม่ตำหนิแจ้งให้ทราบก่อนจะเก็บงานนะครับผมใครสนใจอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้นะครับผมห้ามพลาดคลิปนี้นะครับราคาเพียง 539,000 จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ครับผ่อนเริ่มต้น 9,700 บาทเท่านั้นครับใครตามหาอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะจะพามาชมรถกระบะ4ประตูเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับจากบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ สาขาสุวินทวงศ์นะครับ คันนี้ถือว่าหายากมากๆนะครับเป็นสีเทาดำแท้จากโรงงานเลย นี่คือ Toyota Hilux Revo Prerunner 4 ประตู 2.4 E Plus ปี 2019 ครับนะเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 110,000 โลนะครับราคาเพียง 539,000 บาทเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 9,700 บาทเท่านั้นครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมนะคันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่มองหารถกระบะ4ประตูนะฮะไว้ใช้งานได้รอบด้านเลยนะฮะอยากได้ขับสบายยกสูงขับในเมืองก็ดีนะฮะหรือว่าวิ่งออกต่างจังหวัดก็มั่นใจนะฮะหรือว่าจะใช้ภายในครอบครัวนะก็ลงตัวนะพอห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางครับและด้วยตัวรุ่น E Plus เนี่ยก็ได้ทั้งความหรูหราแล้วก็ความคุ้มค่าในคันเดียวกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาเริ่มดูตั้งแต่ด้านหน้าก่อนนะครับผมคันนี้ก็คืออย่างที่บอกไปเป็นตัว E Plus นะฮะซึ่งรุ่นพิเศษนี้เหนือกว่าตัว E ธรรมดานะครับจะได้ตัวไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับผมก็ดูสปอร์ตแล้วก็ทันสมัยกว่านะครับส่วนกระจังหน้านะครับก็เป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้นะฮะตัดด้วยโครเมียม สภาพหน้ายังสวยนะครับเดิมๆไม่มีชนหนักมานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับดูสภาพโคมไฟฝั่งนี้ นะไฟด้านหน้าเดิมนะฮะใสๆเลยนะครับผมไฟตัดหมอกครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะอาจจะมีรอยคราบสกปรกไปบ้างนะครับตามการใช้งานเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆคลิปนี้นะฮะที่ผมพาชมเนี่ยคือสภาพแรกรับเลยนะครับผมยังไม่ได้เก็บงาน ฝากระโปรงเส้นสาเหลี่ยมสันนะฮะยังคมสวยชัดเหมือนเดิมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะฮะขึ้นแสงขึ้นเงาดูได้เลยครับฝากระโปรงเดิมครับผมกระจกด้านหน้าเดิมเช่นเดียวกันนะฮะโลโก้ชัดเจนรถไม่ได้ผ่านการอุบัติเหตุชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนครับมีรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างให้นะครับผมรถนะฮะมีลงในเอกสารสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับผมหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังว่าชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำบริษัทเพชรยนต์นะฮะยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100% นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดออกรถคันนี้ได้นะครับผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะฮะทั่วประเทศเลยนะครับผมนะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 9,800 บาท 9,700 บาทประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผ่อนเริ่มต้นนะครับผมสำหรับคนที่ผ่อน 84 งวดนะครับ แล้วก็มีรายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบได้เลย สนใจทักมาได้เลยครับ เบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรได้แอดไลน์ได้นะครับ ตรงนี้มีตำหนิมาเล็กน้อยนะครับให้ดูกันก่อนนะครับ มีรอยขูดแต่ว่าเดี๋ยวเก็บงานสีให้ทีหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวล้อเดิมครับขอบ 16 นะฮะมาพร้อมกับยางกูดดิกนะฮะปี 23 นะฮะสภาพดอกยางนะฮะก็ยังอยู่ในสภาพคือต้องบอกว่ากลางๆนะแต่เดี๋ยวทางเพชรยนต์ของเราจะมีทีมงานของไทยพัฒน์เนี่ยเขาจะดูแลเรื่องยางเรื่องของเหลวนะครับแล้วก็ระบบต่างๆก็ส่งมอบให้ทีหนึ่งนะฮะแต่เดี๋ยวผมให้ดูสภาพแรกรับกันก่อนนะฮะคือตัวโช้คเนี่ยเดิมๆเลยครับผมพวกซีลต่างๆ เดิมๆแล้วก็น็อตแต่ละจุดไม่มีร่องรอยการแกะซ่อมมานะครับผมส่วนชายบันไดเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับผมตรงนี้มีตำหนิเล็กน้อยนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะแต่มีการเก็บงานให้นะฮะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดกันให้อีกทีหนึ่งนะครับผมคลิปนี้นะฮะผมจะพามาชมสภาพแรกรับ แต่รับประกันได้คันนี้สวยจริงนะครับผมภายนอกนะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถมือสองอยู่แล้วแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนรถทุกคันที่เอาเข้ามาต้องไม่ชนหนักหรือว่าอุบัติเหตุมานะครับกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวครับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มือจับประตูเป็นโครเมียมสวยๆเลยนะครับผมขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมนิดนึงคันนี้มีกุญแจให้ครบ 2 ดอกเลยนะครับนี่นะฮะกุญแจแบบนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบกุญแจนิดนึง นี่กุญแจครบ 2 ดอก เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องกันหน่อยดีกว่านะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบออโต้ด้วยนะ เปิดปิดแบบออโต้นะครับผมนี่ครับเสียงเครื่องยนต์ก็ ถือว่าเป็นเรื่องปกติเสียงประมาณนี้ครับเครื่องดีเซลนะครับเป็นดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะครับผมภายในเนี่ยได้เป็นเบาะผ้าสีดำครับสะอาดนะครับผมเบาะไม่โทรมไม่ช้ำตะเข็บเดินด้ายสีขาวครบถ้วนสมบูรณ์ นะฮะยังตึงยังแน่นอยู่เลยครับนำไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับดูรายละเอียดเบาะ detail สภาพสวยงาม ตรงนี้สกปรกไปนิดหน่อยนะ เดี๋ยวสปาเพิ่มให้อีกทีหนึ่งนะครับผมพวงมาลัยของเขาจะเป็นแบบ multifunction ครับตะเข็บเดินด้ายครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะหนังไม่มีร่องไม่มีร่อน รับสายว่างสายได้เลยนะครับผมสำหรับตัว E Plus เนี่ยจะได้ในส่วนของตัวจอสัมผัสจอกลางแบบนี้พร้อมกล้องถอยหลังให้จากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมแล้วก็ USB ได้นะฮะส่วนตัวแอร์เนี่ยเป็นแบบอนาล็อกก็เน้นงานใช้งานแบบไม่ง่ายทนทานนะครับผมแล้วก็เย็นเร็วนะแอร์โตโยต้าขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความเย็นฉ่ำเย็นเร็วนะครับเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ 6 speed นะฮะตัวนี้ก็เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลครับผมมาพร้อมกับตัว Eco แล้วก็ Power Mode นะเป็นโหมดเร่งแซงแล้วก็โหมดประหยัดน้ำมันนะครับผมคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยงามไม่มีโทรมไม่มีช้ำเลยนะครับผม นะครับดู detail ต่างๆ สภาพสวยงามอาจจะมีร่องรอยฝุ่นตามการใช้งาน แต่ว่าเดี๋ยวล้างแล้วก็สปาอีกทีหนึ่งนะแป้นเบรกคันเร่งครับไม่มีรอยสนิมหรือว่ารอยแกะซ่อมหนักมานะฮะตามซอกเดิมนะ ประตูเดิมนะตะเข็บเดิมน็อตไม่มีขยับนะฮะแก้มเดิมครับผมไม่ได้มีการชนหรือว่าเปลี่ยนประตูมานะครับเนี่ยแผงประตูสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำตรงนี้อาจจะดูสกปรกไปบ้างนะ เดี๋ยวสปาเพิ่มให้ทีนึงนะครับผมกระจกเป็นระบบไฟฟ้า นะฮะจะเป็นออโต้ให้ฝั่งคนขับครับผมนี่ครับสภาพถือว่าเป็นสีเดิมเลยนะ ฮะแล้วก็ซอกน็อตประตูด้านหลังฝั่งขวาครับ หัวน็อตยังคมยังสวยไม่มีร่องรอยการขยับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะฮะไม่มีรอยทำสีมาเนี่ยฮะซอกน็อตยังคมยังสวย ประตูด้านหน้าฝั่งขวาครับไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมหรือว่าผ่านการอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนครับผมนะฮะสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะฮะตัว E Plus นานๆจะหลุดเข้ามาทีนะฮะได้ทั้งออปชั่นได้ทั้งความหรูหรานะสำหรับตัวสีเทาดำที่นานๆจะหลุดเข้ามาทีเช่นเดียวกันนะสำหรับสีนี้นะฮะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับห้องโดยสารด้านหลังนะฮะพื้นที่กว้างขวางครับตอบโจทย์นะสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานในครอบครัวนะนั่งสบายนะครับผมเนี่ยกว้างขวางเบาะสภาพสวยงามนะฮะตรงนี้เรายังสามารถดึงลงมาได้ครับนะฮะวางแขนวางแก้วได้2ใบนะฮะตัวเพดานตัวรถ clean ๆเลยไม่มีรอยเจิมหรือว่ารอยสักยันต์มา แผงประตูด้านหลังกว้างขวาครับไม่โทรมไม่ช้ำที่วางแขนวัสดุผ้าบุนุ่มอย่างดีนะฮะซอกประตูเดิมนะฮะมาร์คสีหัวน็อตอยู่ครบตะเข็บรอยอาร์คเดิมโรงงานนะครับผมประตูหลังขวาครับไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการเปลี่ยนนะฮะหรือว่าอุบัติเหตุมาครับผมเนี่ยฮะสีเดิมๆโรงงานสติกเกอร์นะฮะ Prerunner นะฮะเดิมโรงงานเลยนะครับไม่ได้มีการแกะมาทำสีหรือว่ารอยทำสีทับลงไปแต่อย่างใดนะครับผม สำหรับตัวด้านท้ายเนี่ยก็จะมีกล้องถอยมาให้ก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะมันจะเป็นกล้องถอยเดิมๆจากโรงงานที่มีให้เฉพาะตัว E Plus เท่านั้นนะครับด้านท้ายถือว่าสภาพดีนะไม่คดไม่เบี้ยวฝากระโปรงนะฮะเดิมแท้ขอฝากระบะเดิมแท้โรงงานนะไม่มีรอยงัดนะครับผมนะฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับอาจจะมีร่องรอยตรงนี้นิดนึงนะฮะมันได้เป็นรอยบุบมาแต่เดี๋ยวตรงนี้ผมเก็บงานให้ทีนึงนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับรายงานตามตรงครับไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนคลิปนี้ผมจะพาชมก็คืออย่างที่บอกไปพาชมตั้งแต่สภาพแรกรับก่อนที่จะนำรถไปเก็บงานเก็บรายละเอียดแล้วก็ปรับสภาพนะครับผมไฟเบรกดวงที่3ก็มีมาให้เรียบร้อยนะส่วนตัวแม็กไลเนอร์นะฮะสภาพถือว่าสมบูรณ์นะร่องรอยการใช้หนักไม่มีนะเพราะว่าไอที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นรอยฝุ่นแล้วก็รอยโคลนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวล้างสปาเสร็จเนี่ยคือสวยกริบขึ้นแน่นอนครับผมนะครับตามซอกเดิมนะครับไฟเบรกด้านหลังนะฮะไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนหรือว่าการชนท้ายมานะครับเนี่ยพวกนี้ตะเข็บเดิมนะฮะตะเข็บเดิมรอยอาร์คเดิมครับนี่นะฮะเดิมๆโรงงานเลยนะครับผมรถนะมีการตรวจเช็คก่อนที่จะนำเข้ามาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าประสบการณ์ของทางเพชรยนต์ของเรานะตอนนี้เปิดมาเนี่ยน่าจะ25 ปีได้แล้วนะครับผมเรื่องประสบการณ์การดูรถมือสองเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะฮะไม่มีการแบบขายรถคันหนึ่งแล้วก็ทำให้เสียชื่อทั้งบริษัทแน่นอนเพราะว่าบริษัทนะเน้นขายยาวๆนะฮะขายรถดีมีคุณภาพดีกว่าครับนะฮะนี่บอกได้เลยว่าคันนี้สวยเดิมแน่นอนนะฮะตรงไหนมีตำหนิก็แจ้งไปตามตรงครับเพราะว่ามันสามารถเก็บงานได้ถ้าเป็นผิวพรรณภายนอกแต่ถ้าชนหนักเข้าถึงโครงสร้างต้องบอกไว้เลยถ้ามันทำหนักเนี่ยอันนี้คือไม่เอาเข้ามาเลยนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยครับผมนะฮะใครสนใจนะฮะติดต่อเข้ามาได้นะครับอยากได้การดูแลแบบจริงใจก็ติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยเบอร์โทรด้านล่างคลิปนะครับผมเดี๋ยวดูแลให้ตั้งแต่เรื่องการ เซ็นไฟแนนซ์ปรับสภาพรถดูแลรถก่อนส่งมอบ แล้วก็หลังส่งมอบ ผมก็ดูแลให้เช่นเดียวกัน ผมยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปี 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ดูแลตลอดนะทั่วประเทศเลยนะครับ ดูกันต่อในส่วนแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายก็ไม่โทรมไม่ช้ำนะฮะตะเข็บเดิมนะฮะมาร์คสีโรงงานอยู่ครบนะฮะประตูไม่ได้มีการเปลี่ยนการซ่อมนะฮะตรงไหนมีตำหนิแจ้งตามตรงครับรายงานตามตรงไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนนะฮะเพราะว่าเราเน้นขายแบบจริงจังนะฮะแล้วก็จริงใจนะครับผมแผงประตูหน้าซ้ายนะฮะสภาพนี่คือแบบนี้เลยนะฮะไม่โทรมไม่ช้ำส่วนฝุ่นๆเดี๋ยวไปสปากันให้อีกทีนึงนะครับซอกน็อตนะฮะมาร์คสีโรงงานอยู่ครบครับผมนะฮะตะเข็บด้านแก้มน็อตไม่มีถูกขยับไม่มีถูกแกะออกไปนะฮะซอกประตูด้านหลังฝั่งขวาเช่นเดียวกันครับ นี่ครับหัวน็อตยังคมยังสวยนะครับไม่มีรอยขูดขีด จากประแจเครื่องมือช่างนะครับหรือว่ามีการชนจากอุบัติเหตุด้านข้างมานะครับผมนะฮะเช็คให้ดูแบบละเอียดแบบนี้ตรงไหนมีตำหนิแจ้งตามตรงครับผมนะฮะนานๆจะหลุดเข้ามาทีสำหรับตัว E Plus แล้วก็เป็นสีเทาดำแบบนี้นะฮะบอกได้เลยว่าใครรอสเปคประมาณนี้อยู่นะฮะรีบจองมาให้ทันนะมีคันเดียวนะฮะไปไวแน่นอนครับผมมาเดี๋ยวท่านมาผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับมาดูกันแบบดิบๆแบบไม่ได้ล้างแบบจริงใจแบบนี้เลยนะครับผมเครื่องดีเซล 2.4 ลิตรนะฮะประหยัดน้ำมันแล้วก็ทนทานนะนี่ครับสภาพห้องเครื่องสวยไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีรอยน้ำมันซึมนะครับตัวถังฝาน็อตนะฮะฝากระโปรงด้านแก้มก็ไม่มีรอยถูกแกะถูกขยับนี่ฮะดูได้เลยครับหัวน็อตด้านแก้มรวมถึงฝากระโปรงยังไม่ได้มีการถูกแกะซ่อมแกะทำสีนะแต่ถ้าฝากระโปรงบางคันถูกแกะซ่อมไปนี่คือไม่ต้องกังวลนะเขาอาจจะซ่อมเพราะว่าฝากระโปรงมันมีรอยสะเก็ดหินนะก็รายงานตามตรงครับตรงไหนที่ทำได้นะก็จะแจ้งนะตรงไหนที่ไม่ควรแกะก็จะแจ้งให้ทราบนะครับแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์ครับสติกเกอร์ label ตัวรถอยู่ครบรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบซีลฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับแผ่นเพจมอกเดิมนะครับนี่นะฮะแผ่นเพจเดิมๆโรงงานอยู่ตรงนี้ครบนะของรีโวเขาจะอยู่ตรงนี้2จุดนะเป็นแผ่นเพจนะครับซีลด้านในเดิมเลยนะครับผมนี่นะฮะคานนะครับไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวรอยคดงอจากการกระแทกไฟหน้าแท้เดิมโรงงานยี่ห้อไฟหน้านี่ครับไทโคยโตจะเป็น part เดิมจากโรงงานถ้าเปลี่ยนศูนย์เป็นคนละยี่ห้อกันอาจจะเป็นสแตนเล่นะครับผมปั๊มโลโก้ชัดเจนเดิมปั๊ม L คมๆสวยๆนะฮะปั๊มรูกลมคมกริบแบบนี้เลยนะครับฝั่งนี้ปั๊ม R นะฮะปั๊มเดิมโรงงานน็อตนะฮะไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะนะฮะให้ดูสภาพแรกรับเลยแล้วก็อย่างที่แจ้งไปไฟหน้าทั้งสองฝั่งแท้เดิมโรงงานนะฮะแล้วก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะฮะซึ่งมีให้เฉพาะตัว E Plus เท่านั้นนะครับถ้าเป็นตัว E ธรรมดาจะไม่ได้นะครับผมนะมาเดี๋ยวผมสรุปจุดเด่นคันนี้ให้ฟังกันดีกว่าครับว่ามีอะไรเด่นกันบ้างนะครับผมนะฮะตัวพิเศษ E Plus นะฮะก็มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light แล้วก็จอกลางบวกกล้องถอยมาให้นะครับสีเทาดำนะนานๆจะหลุดเข้ามาสักทีหนึ่งนะครับผมนะสภาพสวยตั้งแต่แรกรับเลยอาจจะมีร่องรอยตำหนิเล็กน้อยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถมือสองอยู่แล้วนะครับที่ต้องเจอกันนะครับผมเลขไมล์กำลังดีครับประมาณแสนต้นๆเท่านั้นครับได้ล้อแม็กเดิมขอบ 17 ยางปี 2023 คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น 9,700 บาท รายได้ 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องมีคนค้ำครับผมนะใครกำลังมองหารถกระบะ4ประตูยกสูงสีเทาดำอยู่ตอนนี้รีบเลยนะครับ เพราะคันนี้หายากจริงๆนะครับ Toyota Hilux Revo Prerunner 4 ประตู 2.4 E Plus ปี 19 ราคาเพียง 539,000 บาท จัดเต็มได้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 9,700 บาท สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าจองรถคันนี้ได้นะฮะ 0831318826 แอดไลน์ได้เลยนะฮะ หรือว่าจะมาดูรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะ ตอนนี้รถเข้าใหม่มาอยู่ที่นี่หมดแล้วนะครับผมมี 3 สาขาแต่ว่ารถเข้าใหม่ต้องมาดูที่นี่เท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดรถเข้าใหม่ก่อนใครครับ สวัสดีครับ